สวัสดีครับ ผมต่อชัยนะครับ วันนี้ก็จะมาสาธิตวิธีการตั้ง pending order นะครับว่า pending order เนี่ยมีกี่อย่างนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่งประเภทใดได้บ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะแบ่งออกเป็น 2 คำสั่งใหญ่ ๆ นะครับ ซึ่งคำสั่งแรกเนี่ยก็จะเป็นคำสั่งประเภท limit นะครับ ประเภทคำสั่ง limit มันใช้งานอย่างไรนะครับ ประเภท limit ก็คือเป็นประเภทการดักซื้อนะดักซื้อเพื่อให้ราคาเนี่ยมีการกลับตัวนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เช่นเราบอกว่าตอนนี้เนี่ยราคามันขึ้นมาค่อนข้างแบบไกลแล้วนะครับ แล้วอยาก จะนะครับซื้อนะครับที่ราคาที่ต่ำกว่านี้นะครับเราก็ใช้คำสั่งประเภท limit นะครับ โดยการคลิกขวานะครับ คลิกขวาก็ได้หรือว่าจะกด F9 ขึ้นมาก็ได้เช่นเดียวกันนะโดยการเลือก pending order ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมใช้วิธีแรกก่อนแล้วกันนะก็คือการคลิกขวานะครับ แล้วก็กด buy limit นะครับ buy limit ก็จะใช้งานโดยการนะครับรอให้ราคานะครับ ลงมาถึงบริเวณเป้าหมายที่เราต้องการนะครับ ก็คือบริเวณที่เราตั้งออเดอร์ไว้ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ราคาลงถึงเป้าหมายออเดอร์นี้ก็จะถูกเปิดคำสั่งโดยอัตโนมัตินะครับ ก็คือเมื่อลงมานะครับให้เปิด buy แล้วก็รอให้ราคาเนี่ยดีดกลับขึ้นไปนะครับ อันนี้คือวัตถุประสงค์ในการใช้คำสั่งประเภท buy limit นะครับ ส่วน buy stop ก็จะตรงกันข้ามนะครับ ประเภทที่ 2 คือประเภท stop buy stop จะอยู่เหนือราคาเสมอนะครับตอนนี้ราคาอยู่ 4,034 นะ เราบอกว่าเราต้องการ buy เมื่อราคามีการทะลุนะเหนือ high แล้วก็ขึ้นไปประมาณ 4,052 นะครับ ถ้าราคาขึ้นไปเหนือ 4,052 ได้นะครับ คำสั่ง buy ก็จะถูกเปิดขึ้นมาเช่นเดียวกันนะครับ เราก็ต้องรอให้ราคาเนี่ยนะครับมีการ breakout ขึ้นไปนะครับ เมื่อมีการผ่านเส้นออเดอร์เรานะครับคำสั่ง buy ก็จะถูกเปิดโดยอัตโนมัตินะครับ แม้เราจะไม่ได้อยู่หน้าจอก็ตามนะคำสั่งก็จะถูกเปิดโดยอัตโนมัติ อันนี้คือเป้าหมายนะครับในการที่จะใช้ทั้ง buy limit แล้วก็ buy stop นะครับ ในทางตรงกันข้ามนะครับในทางตรงกันข้ามถ้าเราใช้ sell นะครับก็เหมือนกันนะ sell limit ก็จะอยู่ด้านบนโดยการดักขายด้านบนนั่นเองเราให้ราคาขึ้นมาแล้วค่อยเปิดคำสั่ง sell นะครับก็จะมาประมาณนี้ Sell stop คือถ้าเรามองว่าเราหลุดแนวรับตรงนี้นะครับ ถ้าราคาหลุดแนวรับตรงนี้เนี่ย ก็ให้ราคาเนี่ยนะครับเปิด sell ลงไปเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น sell stop คือการ follow ราคานั่นเองนะครับ ถัดไปนะครับ ถัดไปก็จะเป็นคำสั่งพิเศษนะที่จะมีแต่ใน MT5 เท่านั้นนะครับ ซึ่ง 2 คำสั่งเมื่อสักครู่นี้นะ buy limit แล้วก็ sell limit buy stop sell stop คำสั่ง 4 อันนี้จะมีแค่ใน MT4 MT5 มีปกติเช่นเดียวกัน แต่จะมี 2 คำสั่งพิเศษที่ MT4 ไม่มีนะครับ นั่นก็คือประเภทคำสั่ง buy stop limit buy stop limit และก็ sell stop limit 2 อันนี้ใน MT4 จะไม่มี เดี๋ยวผมจะให้รู้จัก buy stop limit ก่อนนะครับ buy stop limit จะใช้ในกรณีที่เราต้องการ confirm ราคาก่อน แล้วจึงค่อยเปิดไม้ในภายหลังนะยกตัวอย่างนะครับ ผมมองว่านะครับ ถ้าราคามันจะขึ้นต่อนะ มันจะต้องนะทำ new high ก่อน เราก็ตั้งไปเลยว่าประมาณ 4,050 แล้วก็ได้นะครับผมว่า 4,050 เนี่ย ถ้าราคามันขึ้นไปถึงแล้วเนี่ยนะเราจะดัก buy ที่ราคา 4,030 แบบนี้นะครับ ผมก็จะใส่ตัวเลขไป stop loss TP ตั้งได้เลยนะ ถ้าหลุด 4,000 ถ้วนนะ ผมก็จะยอม cut แล้วก็ TP ที่ 4,070 อะไรแบบนี้นะครับ ผมก็ตั้งได้เลยนี่นะครับ หมายถึงว่าราคานะครับจะต้องขึ้นไปด้านบนก่อน เมื่อราคาขึ้นไปแล้ว รอให้ราคานั้นลงมานะครับ รอให้ราคานั้นลงมาบริเวณที่เราตั้งออเดอร์ไว้นะครับ ด้านล่างอันนี้ แล้วจึงค่อยเปิด buy นะครับ เพื่อให้ราคาเนี่ยขึ้นต่อไปยังเป้าหมาย TP ด้านบน อันนี้ก็คือเป็นคำสั่งอีกอันหนึ่งนะครับที่น่าสนใจคือรอการ confirm นะครับ รอการ confirm ก่อนแล้วจึงค่อยเปิด buy ในภายหลัง ส่วน sell ก็เช่นเดียวกันนะ ก็เช่นเดียวกันสามารถที่จะใช้ได้ทั้งคู่เลยนะครับ ไปที่ pending order นะ แล้วก็ sell stop limit นะ คือเราบอกต้องการให้หลุด low ก่อนนะ หลุด low ที่ 4,030 ลงไปก่อน ให้ต่างกันสักเล็กน้อยนะ เดี๋ยวจะไม่เห็นนะ เสร็จแล้วเนี่ยค่อยไป sell ด้านบนที่ 4,000 สัก 53 ก็ได้นะ สมมตินะ ผมต้องการให้ราคา confirm ว่าหลุด low ก่อนนะ โอ้แต่ 4,053 มันก็สูงไปเนาะ เอาสัก 4,040 ก็ได้นะครับ stop loss TP เราก็ตั้งได้เลย เช่นเดียวกันหากราคาเกิน 4,060 นะก็จะยอม stop loss แล้วก็ TP ที่ 4,000 ถ้วน เดี๋ยวมันจะซ้ำกับเมื่อสักครู่นี้เนาะ 4,000 เป็น 3,983 นะครับ โอเคคำสั่ง sell นะครับ ก็คือต้องรอให้เนี่ยราคามีการหลุด low นะครับ มีการหลุด low ลงมานะครับ ที่ด้านล่างนะ ตรง sell stop ตรงนี้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นรอให้ราคาเนี่ยวิ่งสวนนะครับ วิ่งสวนขึ้นไปนะ ขึ้นไปถึงตรงบริเวณแถวๆตรงนี้ แถวๆตรงนี้ที่เราตั้งไว้นะครับ หลังจากนั้นรอให้ราคาเนี่ยนะครับ มีการกลับตัวลงไปถึงเป้าหมาย นะประมาณแถวแถว 3,983 ที่ผมได้ตั้งไว้นะครับ ก็ถือว่าเป็นคำสั่งที่ดีนะ เป็นการ confirm ก่อนนะ confirm ให้ราคาหลุดก่อนแล้วเราจะค่อยดัก sell ที่หลังนะคำสั่งนี้ดีไง ถ้าสมมุติว่าเรากด sell stop มันก็จะติดเลยนะครับ มันก็จะติดออเดอร์เลยนะครับ แต่ถ้าประเภทนี้มันจะไม่ได้เปิดทันทีนะครับ มันจะร้อยถึงแล้วค่อยไปดักข้างบนนะราคาที่สูงกว่านะถ้าเป็น sell stop limit นะครับ โอเคนะครับ ก็เป็นการนำเสนอนะครับ วิธีการตั้ง pending order นะ ผมก็ขอจบการสาธิตไว้เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้วันหลังนะครับ ผมก็อาจจะมาสาธิตวิธีการอื่นๆอีกนะ ก็วันนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ